ศาสนาที่สอนนี่ เพิ่นสอนเพิ่นเอาว่างไว้ในคัมภีร์เวลานี่ถ้าเฮาเอาคัมภีร์เวลาออกมาแสดงมันก็จบเท่านั้นเด้
ครับ
ต่างคนก็ต่างเคารพคัมภีร์ตัวนี้นะคือจบเท่านั้น บ่ต้องมาเถียงกันนะบ่ต้องมาตลอดเถียงกันนี่
ครับเพิ่นสอนก็บ่
ก็อยู่เป็นปกติเท่านั้นพระก็มีศีลอยู่221ข้อคือลงปฏิโมกข์ก็จบซะ ให้ลงเท่านั้นบ่ต้องมาทะเลาะกันว่าคอยสิเอาเท่านี้ขอเจ้าสิเอาเท่านี้ขอบ่ต้องมาเว้านั่นนะเอาซ้ำกันนั่นนะ อยากให้เป็นพันข้อพุ่นแห่งหลายข้อแห่งดีเด้ เพราะว่าเฮาสิได้มีสติ ความเคารพในพระพุทธเจ้ามันสิหลายขึ้น อันนี้แหละพ่อแม่นของข่อยเท่านี้ของเจ้าเท่านั้นเอาไว้สารพัดสารพีเอาไปมาเถียงกัน สายข่อยสายเฮ็ดเครื่องร่างของขลังขายสายข่อยเทศแหล่เทศเสียง สายข่อยนี่เฮ็ดจังไหนละบัดไปเฮ็ดหน้าเพิ่นก็แล้วแต่แล้วมีหลายสายเด้อละบัดนี้พระก็ได้
20ข้อนี่ยังอันเดียวมันแทบสิบ่ได้เลยนะครับแต่ปาณาติบาอีหยังก็บ่แทบสิบ่ได้เลยนะ
แต่พระผมพูดง่ายว่าอันพระศีลหายังบ่มีอยู่ที่เอาหยังมาสอนโยมเขา
ไป กันนั่นล่ะ
ยังกินเหล้าอยู่เนาะ
ยัง
ยังกินข้าวยามมื้อแลงอยู่เนาะ
แค่ศีลนี่ก็พอแล้วก็แค่เหนือก็เฮาเท่านั้นเหนือก็เฮากลับไปเหนือก็เฮาเท่านั้นต้องการเพียงนั้นก็พอ
เหนือกว่าเพียงโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง
อันนี้มันบ่แม่นนะ
ก็เท่านั้น
ครับแค่เหนือกว่าเท่านั้นอันนี้
แล้วมีหยังเหนือกว่าบาดนี่ หลวงปู่ว่าเอาฟังหลวงปู่สิบอกตรงๆเลย ผู้ใดสิเขียนนั้นผู้ก็ตาม เหนือกว่านี่พระเหนือกว่าโยมนี่ หมายถึงพระบ่ดีเด้ พระสุสวสุนั่นพระเหนือกว่าโยมมีอยู่หม่องเดียวคือโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง เนี่ย
ขอให้ศีลเหนือก็เฮา
บ่ถึงเลย
นั่นแหละก็ต้องการอย่างเดียวคือศีลเหนือก็เฮาแหละต้องการอย่างเดียวนั่นล่ะ
บ่ถึงโยมเลย นั่นแหละเหนืออย่างเดียวก็คือโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนี่คือเหนือตัวเดียวแต่เรื่องคุณธรรมเรื่องศีลนั่น บ่ถึงหมู่เฮา
เฮากะไหวก็ให้ดีกว่าเฮาแหน่ซั่นดอกไอ้ นั่นน่ะบ่
ที่ดีจังไดซื้อเลขกันเขาบ่เอาเงินมาให้กันยังอันโพยโวยว่ายอยู่เอาลองคิดเบิ่งเอานี่แสดงว่าด้อยกว่าหมู่เฮา ด้อยกว่าหมู่เฮาทุกอย่าง ด้อยกว่าหมู่เฮานั่นอะไรอีกหาของหมู่เฮากินอยู่นี่ด้อยกว่าหมู่เฮาจังซี่ ด้อยไปเบิดอีหยังเฮาก็เอาให้เบิดก็แสดงว่าด้อยกว่าหมู่เฮาเบิดดีแน่ก็คือโกนหัวผ้าเหลืองนี่หลวงปู่ยกเฉพาะพระบ่ดีเด้กลุ่มนั้นเด้เพราะผู้จารย์ดีก็ยกไว้หนึ่งก่อนก็มาบ่ล่ะเอาบอกเฉพาะพวกกลุ่มบ่ดีกลุ่มที่ลูกเห็นมาน่ะนะ
ครับ
นั่นแหละดีกว่าพวกลูกด้วยเหตุเดียวก็คือโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองและเป็นสมมุติว่าเป็นพระเฉยๆแม้นอกนั้นอาศัยพวกเราอยู่ทั้งหมด
ครับที่น้ำเพชรน้ำบ่ได้โกนหัวนั่น
เงินทองทุกบาททุกสตางค์ก็อาศัยเฮาที่เป็นผู้
โอ้
เอาให้
ยอยากจับพระมาฟังเทศน์อยู่เนาะ
กับเขาแต่ละปั้นแต่ละหยังกับหมู่เฮาเป็นผู้ใส่บาตรให้
ครับ
แม่นบ่ละบาทนี่ ไปส่งเขาไปเรียนกับหมู่เฮาขับรถไปส่งเขา
ครับ
เชื่อจังไดบาทนี่ใส่หม่องดีกว่าเฮา ถ้าดีกว่าก็คือดีด้วยคุณศีลคุณธรรมแม่นบ่ล่ะ
แต่สิ่ง
นี่สิ่งที่ดีกว่าก็คือต้องเป็นพระต้องสอนลูกศิษย์ลูกหาให้ได้ต้องทำเป็นตัวอย่างให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เห็นว่านี่เป็นพระเป็นอย่างนี้ต้องถือศีลแบบนี้พระต้องทำอะไรบ้างที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ทำที่ทำได้และพระที่ไม่สามารถทำได้ที่พระเจ้าทรงไม่ทรงอนุญาตมีอะไรบ้างก็บอกเขาตรงๆนี่จึงเขาจึงจะเข้าใจเรื่องธรรมะบ้าง
ที่ต้องการนะ
ไอ้พระเทศน์แต่เสียงไม่ได้เด้อกันทุนว่าองค์สิปั๊บเขาก็จบแม่นบ่ล่ะเพราะว่าในพระวินัยท่านห้ามพระขับเสียงยาวห้ามนำธรรมะของเราตถาคตไปขับเสียงยาว เฮาเทศน์แหละเทศเสียงไม่ได้เด้อพระเจ้าเพิ่นห้ามแล้วเฮาจับเงินจับทองไม่ได้เด้อพระเจ้าเพิ่นห้ามแล้วเด้ อันนั่นล่ะตัวเป็นไวยากรณ์ของเฮาเด้อการใส่ใจก็มีไวยากรณ์จังซี่ที่บอกเฮาในแม่ล่ะแม่นบ่ล่ะ ขุดดินดาหญ้านี่เฮาเฮ็ดบ่ได้เด้อ เฮาที่อันคันจำเป็นเฮาก็สิว่าพิจารณาดินเฮาแน่พิจารณาหยังเฮาแน่เพิ่นก็สิบอก ตอนแรกเมื่อเรายังไม่ทราบเพิ่นสิสอนก่อนเข้าใจบ่
ครับ
เมื่อเฮาทราบแล้วแต่มาพิจารณาดินเฮาสิฮู้จักโลด
ครับ
นั่นล่ะ แล้วมีลูกน้ำอยู่ในองค์พิจารณาองค์แน่ลูกน้ำมันหลายเฮาก็สิฮู้โลด บ่แม่นว่าพิจารณาองค์แน่ค้อนทุบองค์มุนเบิดเด้มันก็บ่แม่นเด้คือเขียนมาแล้วนี่ตั้งแต่พุ่นน่ะเฮาบ่ฮู้เป็นเด็กนั่นน่ะไปกับบักแดง อันมึงฮู้บ่หลวงปู่ลินว่าน่ะคำว่าพิจารณาน่ะคือจัดการเลยปลาหญ้าปลาหยังเอามันแหลกให้มันมุนมีตีแหลกนี่ภาษาโบราณบ่ล่ะภาษาโบราณนี่ผู้เฒ่านี่ คันหลวงตาบอกละเด้อบักละมีบักกองบักแดงมีน้ำกันน่ะ กับหลวงปู่คนนึงเป็นเด็กวัดนะโอ้ยเป็นเด็กเขียนไปเรียนที่วัดเพราะเงินอยู่ใกล้วัด เฮาบ่ฮู้เนาะ เพิ่นสิว่ามึงไปเทน้ำล้างโอ่งกูแน่ลูกน้ำหลายสิผิดเพิ่นเด้สร้างให้ขา เพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นก็เลยสอนบ้านสอนเด็กแต่ว่าช่วงนั้นโอ่งบ่มีน้ำขังดอก นั่นละเพิ่นเลยบอกยาเมื่อนั้นพอดีบัดเพิ่นก็บอกให้ฟังเพิ่นหน่อยจังซี่สิใส่เข้ามาพิจารณาเด้อบักลามึงเข้าใจบ่บักนบเข้าใจบ่บอกกับเมานะบักแดงบักกองมึงเข้าใจบ่มึงปูลิ้นเข้าใจครับบักข้าหนึ่งได้บักแดงกับบักกองอ่ะ นั่นละคันหลวงตาบอกว่าพิจารณาให้มันมุมมีตีแหลกก็เด้อ ต้นหญ้านะย่องกันภาษาเด็กมันจะก็ใหม่จะก็ยังดึงกัน ลากไปเลยแหละตอนนี้โอ้มันมีอันนั้นบักห้านี่มันก็เป็นโง่หรืออย่างไรบักกองก็บักแดงก็ได้
ทุบองค์แตก
ทุบองแตกได้ข้อโบราณใส่มันมีตีแหลกกันเลยเราว่ามันมีตีแหลกก็เห็นว่าก็โอ้ยมันโง่แบบนี้มาแล้วพ่อก็ต้มมาใส่น้ำปูลิ้นต้มมาใส่
พิจารณา
บักห้าได้แต่สมัยก่อนโอ่งเนาะโอ่งมันหายากเนาะ
องค์มันแพง
โอ่งมังกรก็โดนๆสิเห็นแต่รถสิบล้อหัวยาวไปขาย
พอได้บอกพิจารณานำในองค์ให้ได้เด้อ
เนี่ยบอกเพิ่นก็บอกอยู่ตอนแรกนั่นแต่ว่า ก่อนสิเฮ็ดนั่นเพิ่นก็สอนไปเรียบร้อย บาดนี้ หญ้า กับอันหญ้าก็มันได้หลายนะมองทั้งหน้าอันกุฏิเพิ่นนะ
ครับ
อันนั้น คันบอกว่าพิจารณาแล้วเอามันมุนมีตีแหลกก็เด้อนะภาษาโบราณนะลูกเพิ่นบอก แต่ภาษาเด็กเนาะ ว่าไหนล่ะหมอมาบอกกับบักแดงบอกกับบักกองเอาตัวหมอมา ค้อนคนละอันย่องก็ได้ตุ่มตามตุ่มตามโอ่งแตกปั๊บนี่มันมีตีแหลก เอาหลวงพ่อก็ว่าให้มันมีตีแหลกกูบ่ได้ว่าโอ้กูว่าหยาแล้วว่า เออภาษาโบราณเพิ่นนะ นั่นแหละค้อนโบราณเนาะก็มันสิของค่อยแหละกันต่อไม้ไผ่เนาะ ใส่มันตุ้มต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่ มันก็มุนเบิดนั่นแหล้วลูกน้ำก็ตายเบิดแล้วอยู่หั่นนี่แหละมุนมีตีแหลกอันเดิมได้ซื้อองค์ไม้ไปถวายไว้ด้วยหน่อย นี่องค์สมัยก่อนมันบ่มีน้ำบาดาลก็บ่มีน้ำแบบนี้เนาะมีแต่น้ำบ่อน้ำสางเนาะ
น้ำมันก็ตักใส่เนาะ
เอาโอ่งไปไว้ให้ครูบาอาจารย์แล้วก็ ย่างมาแรงไว้ตักน้ำเด้
ครับ
คนในบ้านสมัยก่อนสิบ่ก็มีงานเนาะ
จ้า
ไปตักน้ำอยู่ในสางเอาไปใส่โอ่ง
ตักน้ำหลวงปู่บุญท่านมายังไงก็บอกไม่ออกตรงนี้พระมาไปตาน้ำคือกัน
นั่นแหละมันเป็นจังซั่นนี่ก็ สมัยก่อนบ่มีน้ำกัน
จ้าบ่มี
นั่นเห็นบ่ล่ะ
ใส่หักใส่หิว
มันเคยเห็นมาเบิด นั่นแหละแล้วสมัยใหม่บ่ได้ตัก
บ่
อ๋อกับปลาปลาครับ
บ่ไม่เห็นน้ำประปา
เอาแล้วอุปถากันอันหลวงพ่อเสมอนี่ได้ตักว่าซั่น
บ่ เปิดเอาเปิดเอา
มันก็มีปลาปลาแล้วก็แค่บ้านนี่เราเอาปลาปลาลงให้ครับ
โอ้ย
ใส่เกลือใส่หยังก็เพิ่นสบายก็หลวงพ่อคุณละหลวงปู่คุณละ
ย่ำเขาไปเทศเขาเพิ่นว่าอยาก ได้ซักผ้าให้อยู่ ได้กี้เลยซักผ้าแม่นี่ล่ะเป็นผู้ซักซักมือเทียละสองกะละมั่ง
ซักผ้าเพิ่นบ่
ซักผ้าเพิ่น
แม่ว่าคำเพิ่น
โอ้
ซักเบิด
เพิ่นเอิ้นแม่
พระภาวนาเพิ่นบ่เป็นญาติเลยก็บ่ได้ผิดดอกก็สิซักนะ
จ้า ซัก
ครับ
ถ้าเป็นญาติหนึ่งภาวนาหนึ่งเพิ่นก็ซักได้อยู่แต่ว่าหลวงปู่เนี่ยบ่คือหมู่
เบิด
หลวงปู่บ่ให้ผู้ใดมาจับจีวรหลวงปู่
ซักให้เบิด
หลวงปู่เป็นจังไดดอกเป็นอันบ่คือหมู่เป็นความรู้สึกเป็นขยะแขยงเป็นจังไดดอกขนาด อันนั้นพาจีวรมื้อนั้น อัน ช่วงมื้อใหม่นั่น อันเอาไปอันลูกเขาจับเฮาบ่ใส่เลย
อืม
เฮาบ่ใส่ คือจังอันเฮาเห็นอันพระนางวิสาขา ลืมอันเครื่องประดับเพิ่นไว้ในวัดนะ
ครับ
นั่นแหละ เพิ่นบ่เอาขึ้นนะ
อืม
นั่นแหละ พระอานนท์ก็เอาไปไว้อยู่ เพิ่นก็เลยขายเครื่องอันนั้นเพิ่นนั่นเครื่องประดับเพิ่นนั่นมาสร้างวัดเด้ ไผสิไปกล้าซื้อเนาะ เครื่องประดับเป็น100 ล้านเพิ่นเนาะบ่ได้สิไปกล้าซื้อ แต่พูดเป็นภาษาเงินเฮาบ้านเฮานะ100 ล้านนี่เครื่องประดับซื้อเนี่ยบางคนอินเดียน่ะพระนางวิสาขาน่ะ เครื่องประดับซื้อเป็น100 ล้านเนาะมันธรรมดาเด้
โอ้ยสุด
นั่นแหละเพิ่นก็ขายเครื่องประดับเพิ่น หาขายไม่ผู้ใดกล้าซื้อเพิ่นเลยซื้อเอง ซื้อแล้วก็ อัน เอาเงินไปสร้างวัดเงินเพิ่นนั่นละสร้างวัด
เอา ซื้อสมบัติเพิ่นซื้อ
แต่นี่ตำราหนึ่งเขาไปค้นเบิ่งว่าเพิ่นบ่ใส่อันนั้นอีกเด้พระนางวิสาขาบ่ใส่อันนั้นอีกเลย
บ่ใส่เครื่องประดับที่ซื้อมา
แม่นเนี่ยที่อยู่วัดแล้ว เพิ่นสิบ่ใส่เลยเพราะว่าพระอานนท์ไปพระอานนท์เพิ่น
ซื้อมา จับแล้ว
มีตำราหนึ่งว่าพระอานนท์เพิ่นบ่ได้จับเด้เพิ่นเอาไม้ส่วนเอา
อืม
ไม้ส่วนเอาไป มันอยู่นำมันนั่นเอาไว้น้ำต้นไม้ไหมเอาแขนต้นไม้ไว้ไหม
คือมัน ก็ยันมันหายมันก็เลย
เพิ่นเลยเอาไม้ส่วนตำราหนึ่งเด้
เก็บไว้
ตำราหนึ่งแต่ว่านั้นไปไตรปิฎกเป็นจังได๋เฮาก็บ่ได้ศึกษาตัวนั้นเอาไปอ่านในตำราข้างนอกตำราหนึ่งมาเพิ่นเอาไม้ขีดไปวางไว้ที่สมควรยันคนสิลาเอา นั่นแหละแต่ครูบาอาจารย์ลูกนึงคนนั้นเอ้าพระอนุนจับเอาอยู่มาสั่น นั่นแหละเพิ่นจับไปไว้หม่องอื่น ถ้าแม่นเฮาพิจารณาเบิ่งแล้วแม้แต่เฮาใส่เขาก็ยังบ่กล้าจับของผู้หญิงอยู่นะ
ครับ
เนี่ยเข้าใจบ่บัดนี้ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นห้ามบ่ให้จับศีลผู้หญิงหนึ่งเสื้อผู้หญิงหนึ่งของใส่ผู้หญิงหนึ่ง
ครับผู้หญิงมาจับของเฮานี่ก็บ่ได้เนาะผู้หญิงมาจับนี่ก็บ่ได้
เพิ่นบ่ให้จับดิ ฮะ บ่ได้เพิ่นห้ามจับเด้ที่ว่าของผู้หญิงนะเพิ่นว่าเป็นวัตถุอนามาส หมาตัวเมียหนึ่ง งัวควายตัวเมียหนึ่ง นั่นละแล้วก็เสื้อผ้าผู้หญิงหนึ่งแต่ของที่ไหนที่เกี่ยวกับผู้หญิงนี่เพิ่นห้าม
ครับ ครับ
ขณะหลวงปู่ไปนลูกนี่ลูกพ่อยางก็ไปห่างในเส้นทางมือนั่นหลวงปู่ไปธนาคาร อันซุ่มมือนี่ก็พาแต่เขายางไปหม่องเขาขายเสือยกส้มเนี่ยซุ่มนี่ก็ได้พาเขายางหม่องนี้หม่องนี้อันหม่องอื่นก็บ่พายางไปว่าบุ้ยหม่องไป อยู่พิธีคือกันมันมีทางลงหม่องเดียวไหมมันต้องยางขามหม่องเขาขายเสือยกส้มอ่ะไหม
มันก็ต้องผ่าน
โอ้ยก็สิไปใส่คนละโอ้ยนั่นมันเป็นยังไงความรู้สึกแหม
อืม
มันไม่เหมาะแก่สมณเพศที่ไปหม่องหันน่ะนะ
หลีกเลี่ยงได้ก็ต้องหลีกเลี่ยง
มันหลีกเลี่ยงบ่ได้มันมีหม่องทางเดียวไปหันน่ะถ้าหม่องสิลงบันไดลงมาจากชั้นคุณแหม อีกห้านั่นก็มาขายหม่องเงินพอดีพอดีจ้ะน่าจะไปขายหม่องใหม่เนี่ยนั่นน่ะเขาก็เอียงไปเอียงไปโอ้ยเพราะตั้งในมันไม่มี อันโลตัสน่ะมันมีอัน DIY นะเขาไปซื้อของ DIY ไปซื้อเครื่องอันนี้แหละเครื่องอันเฮ็ดไฟเฮ็ดหยังนี่แหละ
ครับ
ออกมาหัน เห็นป่ะมันจะมีอัน เสื้อยกส้มผู้หญิงเขานี่เต็มจริงๆนะ
อืม
อีผู้หญิงเขาก็นั่งแต่งตัว
ตั้งเป็นหุ่นไว้นะ
อันจำปี้ของเขานั่งขาไปแหนงกันเขาก็ตีนี่โยกสิแล้วเขา ดึงแขนบดหิวมาเนี่ยดึงแขนสมเด็จมาเนี่ยแต่แล้วนั่นแหละเป็นจังซั่นแหละคอยตลอดไปนี่แหละพระพุทธเจ้าเขาได้ห้าม
ครับ
ที่จริงพระเจ้าคนห้ามเด่นสถานที่อโคจรคือสถานที่ที่ไม่สมควรไปห่างร้านค้าใหญ่ๆ
อืม
ตลาดร้านค้าอย่างที่คนเยอะๆนี่เพิ่นห้ามไปดิ
นี่ละรถไฟ
แต่อ่านเพิ่นบ่ได้อ่านว่าห้ามไว้เลยไม่สมควรไป
ไม่สมควรนะ
ไม่สมควรเป็นสถานที่อโคจรที่ไม่สมควรไป